คือเขาเป็นคนในความรู้สึกเลยนะเขาเป็นคนที่พูดจากลบ เป็นบวกได้อะ
โอเค
จากบวกเป็นบวกมากๆได้คือเป็นคนที่พูดเป็นนะคะพูดหวานล้อมคนอย่างเงี้ยจาก
ครับไม่จริง จริงๆมันไม่ใช่พูดหวานล้อมเลย แต่มันเป็นการพูดอีกมุมมองจริงๆของคนคนหนึ่ง มีหลายมุมมอง มันไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่คำว่า layer มันหลาย perspective เลยนะคุยกับสถาปัตย์ <laughs> มันก็ต้องมาคุยเป็นภาษาสถาปัตย์ <laughs> วันนั้นคุยกับตำรวจแล้วก็ต้องคุยเรื่องกฎหมาย <laughs> แล้วแต่อาชีพไป มันคือมันหลายมุมที่เราจะมองวัตถุได้อยู่ก็รู้ถูกไหม ถ้าเราเปรียบเรื่องเป็นวัตถุ มันก็สามารถมองได้หลายมุมจริงๆสมมุติจิ๊บมองที่เขาพูดควายอย่างเงี้ย จิ๊บก็ยังบอกอยู่ว่าจิ๊บมองอีกมุมหนึ่งแต่มันมีหลักฐานในการมองคือ จากคุณพ่อคุณแม่เขาซึ่งมันก็ make sense อะ ใช่ไหมมันเราจะไม่ได้แบบยกเมฆขึ้นมา ตอนที่ตัดสินใจแต่งงานกันมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ อาจจะยังไม่เกิดการพิจารณาหรือพูดง่ายๆคือ ยังไม่หง่อมดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม คือคนเราเนี่ยเว้ยเอาจริงๆอะ คำพูดมันก็เข้าใจอะแต่จิตใจคนเอาจริงๆมันเปลี่ยนทุกวันนะ ไม่ได้เปลี่ยนแบบครบไม่ครบนะแต่เปลี่ยนทีละนิดวันนี้เรารู้สึกอารมณ์ดีกับเรื่องนี้อีกวันนึงเราเรื่องนี้แม่งไม่ได้อีกวันนึงเรารับได้คือมันเหมือนเป็นตลาดหุ้นอะจิตใจคนอะในแต่ละวันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปได้ฮะที่เขาจะพูด แล้วหมายความอย่างที่เขาพูดจริงๆ เพราะเรื่องของเรื่องคือพอเราฟังแล้วแม่งเสือก make sense ไง <laughs> ถ้ามันเป็นเรื่องยกเมฆอ้างเนี่ยมันต้องไม่ make sense แต่มัน make sense มัน make sense อ่ะมันก็ถ้าคิดถ้ามองตัวอยู่เป็นเพื่อนกับเขาแล้วเขาเล่าเรื่องนี้อยู่ฟัง อยู่ก็อาจจะเข้าใจเขามากกว่าในกรณีที่อยู่เป็นภรรยา ถูกไหม แต่ที่เราฟังไม่ได้เรารับไม่ได้แล้วเราคิดว่าเขาอ้างเพราะเราอยู่ ในตำแหน่งเมียไง ยังไม่รวมถึงญาติโกโหติกาที่ช่วยกันบิ้วอีกอ่ะ ถูกป่ะแต่ ถ้าถามจิ๊บนะ สิ่งหนึ่งที่ ญาติเขาแนะนำก็ไม่ผิดคือการที่เราจิ๊บไม่ได้บอกว่าหย่าถูกแต่จิ๊บบอกว่าการที่เราต้องพัฒนาตัวเอง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ตัวยูอะลืมนึกไปหลายปีแล้ว
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่ว่าจะ มาอยู่ในตำแหน่งภรรยาอยู่ในตำแหน่งแม่ลูกสอง
ค่ะ
บางทีมันมีเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยที่เราต้องแบบ ทำงานหรือใช้ชีวิตเป็นรูทีน ใช่ไหมลูกส่งอะไรข้าวปลาอะไรต่างๆนะ แต่ลืมตัวเองไปเลยเว้ย ลื
ลืมดูตัวเอง
มดูตัวเองลืมออกกำลังกายลืมหา skill เพิ่ม ลืม เป็นในอย่างที่เขาอยากให้อยู่เป็นในบางจุดซึ่งอยากสิ่งที่เขาอยากให้อยู่เป็นในบางจุดมันก็เป็นความปรารถนาดีทั้งนั้นที่เราควรจะเอาอะไรเข้ามาในตัว
อืม
หรือถ้ามองอีกมุมจากคนที่พยายามจะดันตัวเองหันกลับมามองนี่ก็เป็นคุณหญิงลูก spoil <laughs> ที่คุณพ่อคุณแม่มีธุรกิจให้เรียบร้อยแล้วก็ทำตาม ท่านบอกไป แต่คนบางคนที่เขาไม่ได้มีชีวิตแบบนี้เขามองกลับมา เขาอยากเห็นคนเนี้ยสามารถพัฒนาตัวเองได้กว่านี้เพราะ you มี potential แต่ you ไม่ทำแล้วพอมองลบไปมากๆก็กลายเป็นคนขี้เกียจ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะก็คือไม่พยายามทำตัวเองเลยอ่ะเนี่ยคือไอ้คนที่แบบต่อสู้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยก็จะมองว่าโอ้การโชคดีที่ยูมีอาจจะเป็นโชคร้ายก็ได้ทำให้เรารู้สึกไม่พัฒนา ใช่ไหมธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้มันก็น่าจะเป็นรูทีนเป็นระบบเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ไม่ต้อง กังวลอะไรร้านเลินสต็อกมันจัดการได้หมด หรือเขาก็อาจจะมองอีกมุมว่าจริงๆยูก็อาจจะมีเวลาถ้าจะพัฒนาตัวเองหรืออยากเรียนรู้ตัวเองอะไรบางอย่างขึ้นอะไรเงี้ย จิ๊บเชื่อเขานะ ว่า เขาอาจจะเลิกกับคนนั้นจริงๆ ด้วยตัวเขานะ ด้วยตัวเขานะเพราะ ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่แบบเรียนจบใช่ไหม
ค่ะ
รู้จักตั้งแต่ในเรียนโรงเรียนเลยฮะรู้จักในมหาลัยเลย ก็ยังเด็กกันทั้งคู่อ่ะเอาตรงเด็กในเรื่องความรักนะ เด็กในเรื่องความรักแล้วคราวนี้ความรักเนี่ย ยิ่งมีแผลเยอะเท่าไหร่มันจะทำให้เราเรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้นถามว่าเรียนรู้อะไรเรียนรู้ว่า เราเป็นคนแบบไหนกันแน่ โดยเฉพาะผู้ชาย ก่อนที่เขาจะไปมีคนอื่นเนี่ย หรือแม้กระทั่งตอนที่เขาเริ่มมีผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ จะต้องไปอยู่ในชีวิตแบบ five star hotel อะไรต่างๆนะ ก่อนหน้านั้นนะมันก็เป็นภาพหนึ่งที่เขาเขียนขึ้นมา ว่าชีวิตความรักมันควรจะเป็นยังไงวะหรือมันขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าวะ หรือผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมันจะโอเคป่าวะ ลองดู แล้วพอลองเสร็จปุ๊บแม่งไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะมนุษย์ ไม่ได้เหมือนแปลนบ้านเงี้ยมันมีความซับซ้อนเยอะแยะกว่านั้น พอคบกันจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ที่นั่งอยู่ที่บ้านน่ะ <laughs> ที่มันขี้เกียจขี้เกียจหรืออะไรก็ตามกลับรู้สึกโอเคที่จะอยู่ด้วย แต่มันมีบางจุดที่มันไม่โอเคถามว่าจิ๊บรู้ได้ไงเพราะพฤติกรรมประเภทกลับไปคุยกับแฟนเก่านั่นเอง เราบอกว่าบางอย่างเราสื่อสารเขาไม่รู้เรื่องจิ๊บจะบอกให้บางอย่างเขาก็รู้สึกเขาสื่อสารกันอยู่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความฉลาด แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจเขามากกว่า เพราะแฟนเก่าอาจจะเข้าใจเขาบางจุดที่อยู่ไม่เข้าใจก็ได้
เขาชอบพูดในเชิงว่า เป็นเพื่อนคุยไม่ได้
เห็นปะ เพื่อนคุยไม่ได้แปลว่าต้องฉลาดนะ เพื่อนคุยไม่ได้แปลว่าต้องรู้อะไรมากกว่าเรานะแต่เพื่อนคุยแปลว่าคุยแล้วสบายใจ
อืม
จิ๊บพูดถูกไหมแล้วคราวนี้ ก็เลยเอาเบอร์ <laughs> คนไหนที่กูคุยด้วยแล้ว
ทุกคนเลยตอนเนี้ย
ใช่
ไล่มา
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันคือเราสามารถอ่านพฤติกรรมของมนุษย์ได้จากการกระทำเสมอฮะ และการกระทำประเภทนี้เนี่ย มันคือการขาดคนคุยด้วยอะ